ในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่ส่งสัญญาณแสงจากตัวตู้ เอช เอ็น นะครับจะวิ่งผ่านตัว แอล หนึ่ง มาแล้วนะครับมาผ่านตัว แอล สอง แอล สอง ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นตัว splitter เรียกสั้นๆว่าตัว พี แอล ซี นั้นก่อนทำการติดตั้งเราทำการ test ก่อนว่าทุก port เนี่ยยังสามารถใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ หนึ่ง ออก สามสิบสอง ส่วนตัวนี้เข้า หนึ่ง ออก หกสิบสี่ ขึ้นอยู่กับตัวระบบหรือการออกแบบของตัวระบบภายในโครงการ อุปกรณ์ตัวนี้คือทำหน้าที่แยกสัญญาณจำนวนหัวสีเขียวเนี่ยนะเราเรียกว่าหัว เอส ซี ทับ เอ บี ซี นะครับสามารถที่จะแยกเข้าไปยังบ้านลูกค้าได้เลยนะครับส่วนด้านหลังตัวนี้จำลองว่าเป็นบ้านลูกค้าในบ้านหนึ่งหลังนะก็ต้องมีคอนโดนะครับหรือว่าเป็นหมู่บ้าน อย่างน้อยต้องมีทีวี สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออินเทอร์เน็ตลองชมด้านหลังว่าผมจำลองเอาไว้ ด้านหลังตัวนี้เรามีอุปกรณ์จะเรียกว่าตัว โอ เอ็น ที โอ เอ็น ที ทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่รับสัญญาณสายไฟเบอร์ออปติกนะครับที่เราส่งสัญญาณจาก แอล สอง มา Input เข้าไปเจ้า โอ เอ็น ที ตัวนี้ก็ทำหน้าที่แยกช่องสัญญาณต่างๆ จนถึงตัวระบบทีวี เพราะว่าสัญญาณทีวีเนี่ยยังคงต้องเป็นสาย อาร์ จี หก อยู่ต่อเข้าไป แล้วก็ทำการ auto tune เราส่งมา หกสิบเอ็ด ช่อง แล้วก็รับได้ หกสิบเอ็ด ช่อง ส่วน LAN out มันจะมีในจุดของตัว LAN out เห็นไหมครับ LAN out ตัวนี้ก็ไปต่อเข้าเครื่อง พี ซี หรือไปต่อที่เป็นโทรศัพท์ ไอ พี Phone รวมไปจนถึงระบบโทรศัพท์ที่เราเป็นอนาล็อกแล้วตัวนี้สามารถที่จะแปลงออกมาให้เราได้ในการรับชมทีวีผ่านใยแก้วนำแสง ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาณรบกวน สัญญาณไม่รบกวนแน่นอน เพราะว่ามันเป็นใยแก้วอะไรที่เป็นสนามแม่เหล็กนะครับก็ไม่ต้องห่วงที่สำคัญคือไฟเบอร์ออปติกเดินทางได้ไกลตัดคลื่นรบกวน ความคมชัดสูง ส่วนช่องรายการนี่ก็เรารับจากดาวเทียมที่เป็นต่างประเทศ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจำลองว่าเป็นกล้องวงจรปิดผ่านสายไฟเบอร์ไฮบริดสายไฟเบอร์ไฮบริดดีอย่างไร เรามีอุปกรณ์ เอ็น วี อาร์ อยู่ที่ต้นทาง เราส่งสัญญาณ Data เป็นไฟเบอร์ออปติกแล้วก็มีระบบไฟฟ้ามากับสายไฟเบอร์เส้นเดียว ตัวนี้เป็นสายไฟเบอร์ไฮบริดซึ่งมีกระแสไฟจ่ายจะเป็น เอ ซี หรือ ดี ซี ก็ได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นใยแก้วนำแสง ซึ่งตัวนี้หนึ่งปล่อยกระแสไฟได้ สอง Data ไปได้งั้นอุปกรณ์การสื่อสารก็จะค่อนข้างสมบูรณ์ อีกชนิดหนึ่งก็คือสามารถเดิน underground ได้ เป็นแบบ armor เนี่ย armor ก็คือการหนูกัดกระรอกกัดนั้นสายตัวนี้คงทนแน่นอนนะครับ